สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่ากับผมบอลณัฐวุฒิเศรษฐ์กำปังกันเช่นเคยนะครับทาง RMUTP Live ครับคลื่นออนไลน์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเช่นเคยนะครับ รายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่าของเรานั้นก็เป็นการนำเรื่องราวของตำนานความเชื่อต่างๆนำมาเล่าสู่นำมาถ่ายทอดให้กับคุณผู้ฟังได้ติดตามกันนะครับยังไงก็ติดตามกันได้นะครับสัปดาห์ละสอง episode ด้วยกันนะครับที่ผมจะนำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะฮะเมื่อวานนี้ครับผมมีการนำเสนอเรื่องราวครับเกี่ยวกับ ตำนานผีของประเทศญี่ปุ่นไปแล้วนะครับมาวันนี้ครับย้อนกลับมาครับย้อนกลับมาที่ประเทศไทยของเรากันบ้างอย่างที่ผมบอกไปว่าโอ้โหผีที่ไหนก็รู้สึกว่า จะไม่น่ากลัวเท่าพี่ไทยอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับห้าเรื่องที่เป็นตำนานการเล่าเรื่องผีเนี่ยนะฮะ ของประเทศไทยเนี่ยนำมาฝากทุกท่านกันนะฮะโดยเฉพาะ ภายในมหาวิทยาลัยหรือว่า ในระดับอุดมศึกษาต่างๆเนี่ยแต่ละท้องที่ครับก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ เรื่องผีๆสางๆเนี่ยเยอะมากนะครับวันนี้นำเรื่องราวของ มหาวิทยาลัยทางภาคเหนือเนี่ยมาฝากกันนะฮะแต่ก็ ผมก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นที่ไหนนะฮะก็เดี๋ยวลองฟังกันดูวันนี้มีห้าเรื่องด้วยกันนะฮะก็บางเรื่องทุกท่านอาจจะได้ได้ยินผ่านหูมาบ้างแล้วนะครับก็ลองติดตามฟังกันดูนะครับ เรื่องแรกครับที่นำมาฝากกันถ้าพูดถึงเรื่องราวของมหาวิทยาลัยทางภาคเหนือเนี่ยเรื่องนี้ต้องติดอันดับอย่างแน่นอนนั่นก็คือเรื่อง ป๊อกป๊อกครืดครับนะฮะ อันนี้เนี่ยเป็นเสียงที่ ทุกคนน่าจะ เคยได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับป๊อกครืดเนี่ย มาแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาย้อนให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรที่เขาเล่าๆกันมาเนี่ยนะฮะ เอ่อเรื่องนี้ครับเกิดขึ้นกับนักศึกษานะซึ่งเป็นนักศึกษาสาวนะฮะสองคนครับ ซึ่งก็เวลาไปเรียนต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะ เอ่อก็จะมีการเช่าหอพักนะเพื่อเรียนหนังสือเพราะว่า นักศึกษาบางคนเนี่ยก็ไม่ได้มีบ้านอยู่ในละแวกมหาวิทยาลัยนะครับบาง บางคนก็มาจากต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นเวลามาเรียนเนี่ยนะฮะ ด้วยการเดินทางอะไรก็แล้วแต่เถอะนะฮะก็ต้องเลือกวิธีการเช่าหออยู่นะฮะ เช่าอยู่ด้วยกันกับเพื่อนสองคนก็เพื่อเป็นการเป็นการแชร์ค่าหอนะฮะ ทีนี้ครับ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงสอบนะฮะ นักศึกษาก็ต่างกำลังจะอ่านหนังสือสอบกันอยู่นะครับซึ่งนักศึกษาหญิงคนหนึ่งเนี่ยไม่สบายครับอ่านหนังสือในห้องตอนหัวค่ำ แล้วก็เพื่อนร่วมห้องเนี่ยชวนออกไปทานข้าวแต่เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นไข้อยู่ก็เลย เอ่อเลือกที่จะไม่ไปนะครับเพราะว่าอยากจะพักผ่อน เพื่อนคนนั้นก็เห็นว่าเพื่อนเนี่ยไม่สบายด้วยความเป็นห่วงก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะ ไปทานข้าวเองก็ได้แล้วก็จะซื้อห่อข้าวกลับมาฝากนะฮะ หลังจากที่เพื่อนออกไปนะเธอก็อ่านอ่านหนังสือต่อนะฮะอ่านได้สักพักก็ไม่ไหวเพราะว่าไข้เนี่ยเหมือนจะขึ้นอีกแล้วเธอก็เลยนอนพักนะฮะ ระหว่างที่เธอนอนอยู่นะฮะก็มีอาการสลึมสลือแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ่อนานมากแล้วเหมือนกันว่าทำไมเพื่อนเนี่ยยังไม่กลับมานะฮะ ฝนก็เริ่มตกหนักด้วยเธอก็ตื่นขึ้นมาอ่านหนังสือต่อในใจก็เป็นห่วงเพื่อนนะเพราะว่าออกไปนานมากเลยยังไม่ได้กลับ สักพักเธอก็ได้ยินเสียงเบาๆจากชั้นล่างทางบันไดนะครับเสียงดังป๊อก ป๊อกป๊อก ซึ่งเสียงนั้นก็ดังเป็นระยะครับใกล้เข้ามาจากทางบันไดดังขึ้นเรื่อยๆเสียงเหมือนคนกำลังแบกของหนักบางอย่างขึ้นมานะฮะแล้วก็เสียงนั้นก็ดังมาถึงที่ ชั้นที่ห้องเธออยู่นะเสียงก็เปลี่ยนเป็นเสียงครืดยาวๆแทนเหมือนคนกำลังลากอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะจนสุดท้ายครับเสียงมาอยู่ที่หน้าห้องเธอ เธอนี่ก็เริ่มเอะใจครับมองไปที่ทางประตูในใจก็นึกว่าเพื่อนน่าจะกลับมาแล้วแต่ปรากฏว่า เอเสียงอย่างเงียบนะฮะ ยังไม่ยอมเปิดประตูมาสักทีอึดใจเดียวครับก็มีเสียงเคาะห้องนะฮะก๊อกก๊อกก๊อกแล้วก็เงียบไป นักศึกษาคนนี้ครับก็รู้สึกว่า ตกใจเหมือนกันเพราะว่าน่าจะไม่ใช่เพื่อนแล้วแหละเพราะว่าถ้าเป็นเพื่อนเนี่ยคงจะเปิดเข้ามาเลยไม่มาเคาะประตูหรอกนะฮะ เธอก็ระแวงไปพักหนึ่งนะสุดท้ายก็ตัดสินใจ เปิดประตูออกไปนะฮะปรากฏว่า เปิดประตูไปเนี่ยไม่เจอใครนะฮะแต่เห็น กับข้าวนะเป็นราดหน้าถุงหนึ่งเนี่ยห้อยอยู่แขวนอยู่ที่ประตูนะแต่ว่าไม่เห็นเพื่อน ก็เลยสงสัยว่าทำไมเพื่อนไม่กลับมา หรือว่าติดฝนแล้วก็ฝากคนอื่นเอามาให้นะฮะแต่แล้วเธอก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็แกะห่อราดหน้าแล้วก็นั่งกินไปแล้วก็ทานยาหลับไปครับ รุ่งเช้าครับมีคนมาเคาะห้องบอกว่าเพื่อนเธอเนี่ยเสียแล้ว นักศึกษาผู้หญิงคนนั้นถูกฆ่าข่มขืนตรงพงหญ้าข้างทางนะครับคาดว่าเหตุเกิดประมาณช่วงหัวค่ำ ลักษณะศพสภาพแขนและขาทั้งสองข้างของเธอนั้นหักนะครับเกิดจากการที่คนร้ายเอาท่อนไม้ทุบตีเพื่อไม่ให้หนีนะครับ นักศึกษาหญิงที่ตายครับกำลังจะเดินทางกลับจากตลาดหลังจากที่ทานข้าวเสร็จ เพราะทุกทีก็จะไปกับเพื่อนนะฮะแต่พอเพื่อนไม่สบายเธอจึงไปคนเดียว โดยเพื่อนเนี่ยฝากซื้อขออ่าฝากซื้อข้าวมา คนร้ายอาจเห็นว่าเป็นคนเดียวจึงลงมือแล้วก็ราดหน้าเมื่อคืนล่ะไม่มีใครรู้คำตอบที่แน่ชัดนะครับ แต่ว่าจากที่ฟังกันมาครับหลังจากที่ตายไปแล้วด้วยความเป็นห่วงเพื่อน เธอก็ยังอุตส่าห์หิ้วห่อราดหน้าที่เธอซื้อมาฝากเพื่อนเนี่ยนะฮะไปส่งให้ทางทางที่แขนขาของเธอเนี่ยหักหมด ลักษณะที่เขาเล่ามาก็คือเพื่อนคนนั้นใช้ปากคาบถุงนะครับแล้วก็คางเนี่ยเกยพาตัวเองมาถึงห้องพัก ใช้คางเกยบันไดลากตัวเองขึ้นมาเลยเป็นที่มาของเสียงป๊อกป๊อก ส่วนเสียงครืดครับคือเสียงลากตัวเองจากบันไดมาจนถึงหน้าห้องนะฮะปรากฏเป็นรอยเปียกน้ำเป็นทางยาว หลังจากที่ส่งห่อราดหน้าได้แล้วก็หมดห่วงนะครับตอนแรกเนี่ยทุกคนไม่เชื่อที่นักศึกษาผู้หญิงคนนั้นเล่าครับแต่ว่าหลังจากที่นักศึกษา ห้องที่พักอยู่ข้างๆยืนยันว่าคืนนั้นเธอก็ได้ยินเสียงแบบนี้ เหมือนกันนะครับโอ้โหนี่เป็นตำนานเรื่องราวของป๊อกป๊อกครืดนะฮะที่ โอ้ฟังแล้วก็หลอนดี อ่ะไปอีกหนึ่งเรื่องเลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานี่คือเรื่องของเปรตที่หอนาฬิกาครับ เขาว่ากันว่าสถานที่ตรงหอนาฬิกานี้นะครับเคยเป็นลานป่าช้าแล้วก็เป็นลานประหารเก่ามาก่อนด้วยทำให้เรื่องเล่าทั้งผีเก่าผีใหม่เนี่ยมีอยู่ตรงนี้มากมาย เรื่องนี้ครับ หอนาฬิกาเนี่ยนะอยู่ตรงสี่แยกจากประตูมหาวิทยาลัยครับตรงนั้นเป็นวงเวียนสี่แยกฝั่งตะวันตกเฉียงใต้เป็นคณะวิศวะ ฝั่งตะวันออกเฉียงใต้เป็นคณะศึกษา ฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือเป็นหอสี่ชายนะฮะ ฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือเป็นหอหกหญิงนะฮะเรื่องเล่านี้เนี่ยเล่ากันว่าตรงหอนาฬิกากลางวงเวียนกันมีเปรตอยู่หากไปลองดีโดนแน่นอน วิธีการลองดีก็คือตอนเที่ยงคืนครับให้ขับรถไปวนทวนเข็มที่หอนาฬิกาสามรอบนะซึ่งปกติแล้วเนี่ย การ เอ่อเวียนนะอย่างเช่นการ เ, เวียนเทียนหรืออะไรเนี้ยก็จะเวียนตามเข็มนาฬิกานะคือหมุนไปทางด้านขวานั่นเองนะแต่พอไปลองดีเนี่ยให้วนซ้ายฮะนะทวนเข็มนาฬิกา เล่ากันว่าผู้ที่ลองเนี่ยไม่เคยมีใครที่จะขับรถทวนเข็มนาฬิกาได้ครบสามรอบเลยสักคนเดียว โดยมีผู้มีประสบการณ์เนี่ยเล่าว่าในขณะที่วนรถอยู่ครับก็จะรู้สึกได้ถึงลมที่เย็นผิดปกติ วนไปสองรอบเนี่ยก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมาเกิดตอนที่จะครบสามรอบนี่แหละจู่ๆก็มีเสาสองต้นมาตั้งขวางถนนอยู่ ก็เลยต้องหักรถหลบนะฮะรถล้มบ้างแฉลบบ้างตามๆกันไปใครอยากรู้เขาบอกว่าให้ไปลองดูเอง อีกกรณีหนึ่งที่มีข่าวอยู่บ่อยๆว่านักศึกษาที่พักอยู่ในหอพักชายแล้วก็หญิงที่ติดกับหอนาฬิกาเนี่ยมักจะได้ยินเสียงแหลมๆเล็กๆดังมาจากทางหอนาฬิกา สอบถามแล้วคืนนั้นเนี่ยไม่มีใครทำกิจกรรมหรือว่าที่คณะก็ไม่มีกิจกรรมหรือว่าการก่อสร้างใดๆแล้วก็ที่สำคัญครับบางห้องได้ยิน เหมือนกับว่าเขาอยู่ใกล้ๆเลยนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องราวตำนานของเปรตหอนาฬิกานะฮะ เอาไปอีกหนึ่งเรื่องครับเรื่องของห้องสีชมพูนะ เรื่องนี้นี่เกิดที่หอหญิงครับก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นหอเจ็ดหรือสี่นะเป็นเรื่องของนักศึกษาหญิงที่เข้ามาพักในห้องและปรากฏว่าปรากฏว่าไปมีอะไรกับผู้ชายแล้วก็เกิดพลาดตั้งครรภ์ขึ้นมา รู้ตัวเอาตอนท้องได้สี่เดือนแล้วแต่ว่ามันยังไม่ป่องออกมาก็เลยปิดเงียบไม่ให้ใครรู้นะฮะแม้แต่เพื่อนร่วมห้องเองก็ยังไม่รู้ ทำยังไงถึงจะเอาออกได้ครับพลาดไปแล้วแต่ว่าไม่อยากจะเสียอนาคตไม่มีเงินทำแท้งครับแล้วก็แฟนไม่รับผิดชอบด้วยก็เลยตัดสินใจเอาออกเองในห้องพักนะฮะโดยเลือกตอนที่ช่วงที่เพื่อนไม่อยู่ครับทำเองคนเดียวเลยโดยไม่ทราบวิธีการปรากฏว่าผลร้ายกว่าที่คิดก็คือเธอนั้นตกเลือดแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในห้องนั่นแหละ เพื่อนก็มาพบเอาอีกทีตอนเย็นแล้วนะครับ รอยเลือดเนี่ยกระจัดกระจายติดฝาผนังบ้างก็มี หลังจากที่มีการจัดการเรื่องศพเรียบร้อยแล้วรวมไปถึงมีการทำความสะอาดห้องด้วยนะฮะ โดยเพื่อนที่อยู่ร่วมห้องของผู้ตายเนี่ยปรากฏว่าก็อยู่ไม่ได้แหละนะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นแม่บ้านเนี่ยเข้ามาทำความสะอาดเห็นรอยเลือดสีจางๆติดอยู่ที่ผนังนะฮะที่เป็นสีขาวก็เลยให้คนเอาสีขาวมาทาทับครับวันรุ่งขึ้นปรากฏว่าเปิดเข้าไป ยังมีรอยอยู่เหมือนเดิมซึ่งแปลกมากทั้งขัดทั้งถูทั้งทาสีใหม่รอยเลือดนี้ก็ยังไม่จางหายไปครับจนสุดท้ายทางห้องพักจึงต้องนำสีชมพูไปทาทั้งห้องเลยเพื่อไม่ให้เห็นรอยเลือดนะฮะทำให้ห้องนี้กลายเป็นสีชมพูตั้งแต่นั้นมาปัจจุบันครับเป็นห้องเก็บของที่ปิดตายไปแล้วก็เคยมีแม่บ้านก็ไปทำความสะอาดที่ห้องนี้ ปรากฏว่าออกจากห้องไม่ได้นะครับเพราะว่าลูกบิดถูกล็อกแล้วก็ตัวเองก็ถูกล็อกอยู่ในห้องด้วยโอ้โหหลอนเหมือนกันนะฮะ ไปกันที่ผีห้องน้ำหอเจ็ดหญิงนะฮะหอเจ็ดหญิงอีกแล้วนะฮะโหหอเจ็ดหญิงนี่ <laughs> โดนเยอะเหลือเกินรุ่นน้องอยู่หอเจ็ดหญิงเหมือนกันเล่าว่าเคยไปอาบน้ำ ที่ห้องน้ำตอนกลางคืนนะฮะ ปรากฏว่าอาบในห้องในสุดสักพักได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาอาบห้องข้างๆได้ยินเสียงฝักบัวแถมยังมีน้ำกระเซ็นเข้ามาที่ห้องตัวเองอาบอยู่อีก แต่ว่ารุ่นน้องอาบน้ำช้าครับห้องข้างๆก็เลยกลับออกไปก่อน พอรุ่นน้องอาบน้ำเสร็จเปิดห้องออกมาก็ต้องเดินผ่านห้องข้างๆอยู่แล้ว แต่ปรากฏว่าห้องข้างๆเนี่ยไม่มีร่องรอยการอาบน้ำเลยตรงฝ้าผนังแล้วก็พื้นปรากฏว่าแห้งสนิท ที่ห้องอาบน้ำชั้นสองรุ่นพี่ซึ่งแก่กว่าประมาณสามปีครับเคยเล่าให้ฟังว่ากำลังจะเข้าไปอาบน้ำทางห้องนั้นมีอยู่คนเดียวกำลังจะสระผมครับรู้สึกว่ามีน้ำกระเด็นมาจากห้องข้างๆแต่ไม่มีเสียงน้ำ สงสัยครับจึงหยุดแล้วไปดูปรากฏว่าก็ไม่เห็นมีรอยน้ำรั่วหรือว่าน้ำซึมทั้งผนังรวมไปถึงเพดานด้วยก็เรียบร้อยดีพอจะเข้ามาอาบน้ำน้ำก็กระเด็นเข้ามาอีกครับคราวนี้ก็เลยไม่อยู่แล้วเก็บของออกจากห้องน้ำไปเลยนะฮะก็ยังไม่มี ที่ไปที่มาเหมือนกันครับว่าเป็นอะไรก็เดาว่าน่าจะเป็นผีแหละนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นผีอะไร อ่ะไปกันที่คณะสังคมศาสตร์ครับซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราจะนำมาฝากกันในวันนี้ด้วยนะฮะ เขาว่ากันว่าห้องน้ำคณะสังคมศาสตร์เก่าๆหน่อยนะฮะลองไปหาดูกันเอาเองลักษณะห้องน้ำก็คือประตูทางเข้าอยู่ตรงกลางนะฮะ เมื่อเข้าไปแล้วโถฉี่จะอยู่ทางซ้ายมือส่วนอ่างล้างหน้ากับกระจกส่องหน้าเนี่ยจะอยู่ทางขวาครับ รุ่นพี่ที่อยู่ในคณะสังคมเล่าว่ามีคนเล่าให้ฟังว่าตอนกลางคืนเนี่ยนะฮะช่วงที่ใกล้สอบก็ได้ไปอ่านหนังสือที่คณะสังคมเนี่ยนะฮะ แล้วก็ปรากฏว่าปวดปวดเบาครับก็เลยไปที่ห้องน้ำห้องนี้คนเดียว คนอื่นๆนั่งอ่านหนังสือครับ เขาเข้าไปก็ปลดทุกข์ธรรมดาในห้องน้ำมีโถฉี่อยู่สองอัน อันแรกเนี่ยติดประตูอันที่สองอยู่ทางด้านขวาที่ถัดเข้าไปด้านใน เขาบอกว่าตอนที่ทำธุระอยู่นะฮะ ก็ว่าจะฉี่ที่โถแรกนี่แหละเพราะว่าใกล้ดีแต่ไม่รู้นึกยังไงเดินเลยเข้าไปฉี่ที่โถด้านใน ตอนที่กำลังฉี่ก็ยังไม่มีอะไรหรอกแต่พอฉี่เสร็จแล้วมองออกไปที่กระจกภาพที่สะท้อนให้เห็นปรากฏว่ามีคนกำลังยืนฉี่อยู่ที่โถแรก แต่หันหลังให้นะครับก็นึกว่าตาฝาด พอหันไปดูก็ไม่มีอะไรแต่ดูในกระจกก็ยังเห็นเหมือนเดิมครับก็เลยหลอนเลยทีนี้เป็นเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับเรื่องของมหาวิทยาลัยทางภาคเหนือนะฮะซึ่งก็ต้องขอบคุณข้อมูลครับจากเว็บไซต์สนุก ดอท คอม ด้วยที่นำเรื่องราวนี้มาฝากกันนะฮะก็เป็นเรื่องราวของผีในมหาวิทยาลัยแหละนะจะว่าเป็นผีหรือเปล่าบางอย่างก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ครับก็เป็นเรื่องที่เขาเล่าต่อกันมานะครับจริงๆแล้วยังมีอีก หลายเรื่องราวของหลายมหาวิทยาลัยเลยยังไงก็ฝากติดตามไว้ได้นะครับกับ RMUTP Live แล้วกันนะครับซึ่งเร็วๆนี้ครับเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับรายการภาคภาษาอังกฤษด้วยนะฮะก็มีหลายคอนเทนต์นะฮะสำหรับคุณผู้ฟังนะครับท่านใดที่สนใจก็กด subscribe กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรานะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้าลาก่อนนะครับสวัสดีครับ